ต้นงวดนี่ละสำคัญนะ ฟันปุ๊บขาดปั๊บโหลดเออแนวทางเลขวิ่งของพ่อศรีสะเกษค่ะ เข้ามาแล้วห้างวดติดนะงวดแล้วยังบ่พลาดคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะ ก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยเนาะทางช่องบุญนำโชคคือเก่านี่ละเออมาพบมาพอกันเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วนะคะ หลังจากที่เซียนส่องลงแนวทางเลขเล่าให้ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะคะสองคลิปเหมือนเดิมนะคะหกสำนักคือเก่าหนละผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขเล่ากะฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณานำแน่ และก็หลังจากที่ลงแนวทางเลขเล่าเสร็จแล้วนะคะก็จะพาคุณพ่อคุณแม่มาตามต่อแนวทางเลขรัฐบาลไทยตุบัตที่นี่เออพลาดบ่ได้ดิต้นงวดนี่ละสำคัญนะคะที่ดีที่เด็ดมักมาต้นงวดนี่บางท่านบางแนวทางนี่ฟันตั้งแต่ต้นงวดก็เข้าตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะฟันปุ๊บขาดปั๊บโหลดเออสำหรับแนวทางนี้ก็คือแนวทางเลขวิ่งของพ่อศรีสะเกษค่ะ เข้ามาแล้วห้างวดติดนะห้างวดแล้วยังบ่พลาดคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นงวดนี้จับตามองให้ดีๆนะคะจังใดก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะเข้ามาแล้วกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันน้ำแน่นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะถ้ายังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำล่ะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะที่ทางช่องหรือว่าเซียนส่องนี่ละเอามาฝากมาตอนกันและก็ฝากแน่จักหน่อยนึงอีกเรื่องนึงนะคะฝากคอมเมนต์มาเว้ามาพูดมาคุยกันแน่เป็นจังไดคุณพ่อคุณแม่นะคะมีโตมักไปต้นงวดนี่ฟันดีไปได้โตดีโตเด็ดไปนะคะคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เนาะอยากอ่านอยากหูอยู่นะคะหรือว่าใครรอแนวทางของใครอยู่ก็สามารถคอมเมนต์นะคะมาแจ้งเตือนเซียนส่องได้ว่าเออแนวทางเนี่ยฝ้าวตามให้พ่อแน่ฝ้าวตามให้แม่แน่นะคะแม่อยากได้ไวๆซอยตามให้แน่นะคะกะคอมเมนต์มาบอกกันเนาะแต่ที่แน่ๆนี่แนวทางที่เอ่อส่วนใหญ่เนาะหลายท่านหลายคนรอคอยนี่เซียนส่องก็ลงไปแล้วนะคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางเลขดับตรงล่างของพ่อเมืองกาญนะคะลงให้แล้วนะคะใครที่เป็นแฟนคลับพ่อเมืองกาญเนาะลงไปเมื่อวานนี้นะคะกะเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาได้นะคะเมื่อวานนี้ลงเอ่อพ่อเมืองกาญเสร็จแล้ว อ่าเลขดับพอร้อยเอ็ดก็มาแล้วทั้งบนทั้งล่างมาแล้วนะคะพอร้อยเอ็ดเนาะแล้วก็ตองวดปูหกหนึ่งแปดตองวดของพ่อเซียนสุระบุ้ย ลงไปหลายแนวทางแล้วดิคุณพ่อคุณแม่เออฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณานำแน่นะคะเข้าไปนี่ละถ้าผู้ใดหาบ่เป็นเซียนส่องจะแนะนำเนาะพิมพ์ใน YouTube นะคะตรงค้นหาน่ะพิมพ์ว่าบุญนำโชควางสิแล้วก็ค้นหาแล้วเห็นบุญนำโชคเสือขาวๆหั่นนะจิ้มเข้าไปเออจิ้มไปหน้าเพิ่นหั่นละจิ้มปุ๊บนะคะมันสิเข้ามาหน้าช่องโลดเข้ามาหน้าหลักนะคะเราไต่รูปเพิ่นหั่นนะมันสิมีคำว่าหน้าแรกแม่นบ่มีหน้าแรกนะคะวิดีโอไลฟ์สดแล้วก็อีหยังอีกบุอีกอันนึงหั่นน่ะให้ เอฟ ซี นะจิ้มเข้าไปคำว่าวิดีโอมีเบิดทุกอันที่ทางช่องลงไปนะคะลงไปแล้วสิบ่หายไปไสสิอยู่ในช่องหั่นละสิหาเบิ่งแล้วหาเบิ่งอีกก็ได้หรือว่าผู้ใดอยากเบิ่งแนวทางย้อนหลังว่างวดที่ผ่านมานี่แนวทางอันนี้นี่เพิ่นให้ตัวนี้อีหลีบ่ว่าซั่นเพิ่นคือว่ามันเข้าคือบ่เห็นคลิปไปเบิ่งได้คือกันคุณพ่อคุณแม่เออนี่ล่ะคือการหาคลิปเก่าๆนะคะทางช่องลงไปแล้วจะไม่ได้ลบออกนะคะสามารถดูซ้ำดูซ้อนดูแล้วดูอีกได้นะคะโอเคเนาะก็ฝากแจ้งเตือนสำหรับผู้ที่เพิ่นอยากหาเบิ่งอะนะบางคนเพิ่นก็หาบ่เป็นอีหลีนะคะเซียนส่องก็เลยแนะนำนะคะบ่ว่าสิหาเบิ่งช่องเซียนส่องหรือกับบุญนำโชคหรือว่าไปหาเบิ่งช่องอื่นๆก็คือกันเด้อคุณพ่อคุณแม่ใช้เหมือนกันทำเหมือนกันนะคะ อ่าเว้าถึงพ่อร้อยเอ็ดเนาะโชว์หลักฐานเก่าก่อนนะคะ ห้างวดติดแล้วห้างวดซ้อนนะคะไม่ธรรมดาจริงๆนะคะแหม งวดนี้เขาตัวเน้นของพ่ออีกคือเก่าเด้อคุณพ่อคุณแม่พ่อเพิ่นจะให้เลขวิ่งมาสองโตก็จริงแต่ว่าเพิ่นก็มีเน้นมาให้อยู่นะคะแล้วก็แนวทางของพ่อนะคะพ่อบอกว่าส่วนใหญ่มันจะขึ้นบนเด้อนะคะแต่ก็มีบางงวดที่ลงล่างบ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่มันจะขึ้นบนนะคะ นี่ งวดที่ห้าคุณพ่อคุณแม่พ่อศรีสะเกษนะฟันวิ่งสามกับศูนย์นะคะ วงกลมไปที่เลขสามเน้นนักบนคือเซียนส่องว่าหั่นล่ะมาจริงๆนะคะสามมาบนจริงๆนะคะมาสองโตคุณตัวนี้สาม สาม หกค่ะนะอ่าแนวทางของพ่อศรีสะเกษนี่ย้ำก่อนนะคะว่าพ่อเน้นเลขวิ่งเด้อจากที่แรกพ่อเอามาปล่อยนี่คือให้เซียนส่องนะคะเอาเลขวิ่งมานำเสนอ เอฟ ซี นะคะไผมักเมื่อยมักแล่นก็ไปเมื่อยไปแล่นหรือว่าผู้ใดอยากไปจับใส่ทางอื่นที่ดีที่เด็ดทางอื่นก็ได้คือกันนะคะแต่ว่าโตจับคู่นี่คือในทุกงวดพ่อจับมาให้ซื้อว่าเออส่วนโตพ่อนี่ถ้ามักนะคะจิมักโตได้อีหยังประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นดูแนวทางดูให้เป็นนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะหางวดแล้วยังบ่พลาดนะคะสำหรับเลขวิ่งของพ่อศรีสะเกษนะคะก็มาลุ้นกันว่างวดวันที่หนึ่งสิงหานี่นะคะจะมาอีกบอจะเข้าอีกบอจะไปบนอีกไหมหรือจะลงล่างนะคะมาลุ้นกันเนาะหูกันในคลิปนี้ละเออเว้ามาหลายแล้วสรุปว่ามีให้เบิ่งบ่หลังงวดใหม่นี่ว่าซั่นมีจ้า อธิบายงวดเก่าซื่อๆดอกเออสิได้จับทางถูกซะนี่อืมอย่าฟ้าวให้อย่าฟ้าวว่าแม่ล่ะ อ่า เลขวิ่ง พ่อ สีศรีสะเกษ <laughs> อีกแล้วที่เซียนส่องเขียนแล้วก็เขียนอีกก็ลืมข้าวเอ้ยเขียนผิดเด้อนี่ ศรีสะเกษเขียนยังไง <laughs> อ๋อสีถูกแล้วนะคะ ศรีสะเกษเออ ประจำงวดวันที่ หนึ่งสค หกเจ็ดนะคะ พอปล่อยมาหายตั้งแต่เลขออกพุ่นละคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าเจนซองบ่ทันแนะนำเสนอซื้อเลขออกปุ๊บประมาณหกโมงแลงนะคะพอส่งมาให้เลยเนาะ อ่า อืม เอาเอาเอาบ่แน่ดอกนะคะอาจสิมาของพ่ออีหลีก็ได้นะคะ แต่ว่ากับโตเลขก็งามอยู่ ทรงคืออยู่นะคะ โอเคเรียบร้อย พร้อมแล้วหรือยังคะเอาเบิ่งพร้อมกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ นี่ นี่เลยนะคะ สำหรับเลขวิ่งนะคะของพ่อศรีสะเกษประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด ฟันมาคือ เด่นแปดรองหกค่ะ ให้มาสองตัวคือแปดกับหกนะคะแต่ว่าพอเน้นหนักวงกลมไปที่เลขแปดนะคะ จับคู่มานี่ถ้าคิดว่าแปดสิมาเนาะพอคิดว่าแปดสิมาที่แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า ถ้าหกสิมาก็สิมาหกห้า หกเจ็ด หกเก้านะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งพ่อเน้นหนักคือเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ชอบตัวจับคู่สามารถเอาแปดเอาหกเนี่ย ไปวิ่งก็ได้หรือว่าจะไปจับใส่ที่ดีที่เด็ดทางอื่นก็ได้นะคะพ่อบอกว่าแนวทางของพ่อนี่ส่วนใหญ่จะขึ้นบนนะคะแต่ว่าก็มีบางงวดลงล่างอยู่เนาะ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งกับ อ่าสำนักอื่นก็ได้นะคะที่เด็ดๆที่แม่นๆนะคะว่าจะเป็นจังใดเนาะคุณพ่อคุณแม่ มาลุ้นกันว่าจะเข้าเป็นงวดที่หกบอนะคะเข้ามาแล้วห้างวดติดนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ โอเค นะคะ นี่ก็คือที่ดีที่เด็ดอีกแนวทางหนึ่งที่เซียนส่องนำมาฝากมาตอนในงวดนี้นะคะ จังใดกะชอบกะจัดขัดกะพานคือเก่าหละใส่คำนี้คือเก่านะคะพ่อเพิ่นคำนวณได้ตามสูตรนะคะ เอามาแบ่งปัน บังเอิญนะคะ โชคเฮงโชคหมานเข้ามาแล้วห้างวดติดนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่างวดนี้สูตรคำนวณของพ่อจะมาอีกบอจะเข้าอีกบอนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะโปรดคิดไว้เสมอว่า แนวทางตัวเลขมีเขามีหลุดนะคะบ่มีไผสิไปเก่งไปฮู้ได้ปานนั้นว่าเลขจะออกหยังแท้นะคะ อยากให้ทุกท่านนึกถึงตรงนี้ด้วยนะคะเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ากันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่เด็ดนี่ยังบ่แล้ว ยังมีที่เด็ดอีกที่เด็ดหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ มาแล้วนะคะ เลขล็อกจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะงวดที่ผ่านมาเข้านะคะ เข้าแล้วนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเข้าไปแล้วนะคะ จังใดฝากติดตามไว้เนาะว่างวดนี้เพิ่นจะปล่อยตัวใดมานะคะ คลิปนี้เจนสองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ผู้ใดอยากได้ครีมกะตามเบอร์ด้านล่างนี่ล่ะเออลืมเว้าคลิปนี้มันเวลาพอแล้วนะคะ เดี๋ยวมันสิยืดเยื้อโพดเนาะเดี๋ยวเฮาค่อยไปคุยกันในคลิปถัดไปละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ